นี่เป็นครั้งแรกที่ฮาร์พกับไฮซื้อดินเบาแบบ ยกกล่องมาแบบนี้เยอะมากเลยทุกคน
กี่บาท
สวย เฮ้ย
ยังไม่ได้ผสมเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ผสม
เฮ้ยเซฮายก้อนผสมเหรอ ตอนนี้เซฮายเอาทุกสี เซฮายมันใหญ่กว่ามือเซฮายนวดไหวหรือเปล่า ยืดแข่งกันเลยไฮเดี๋ยว เฮ้ยไฮทำเป็นถุงมือเลยเหรอ
โอ้ติดมือแน่
ติดมือนะเซฮายพี่หาบอก
เขาจะทำตัวละคร
อู้เซฮายไหวไหมปวดแขนหรือเปล่า
แม่อาจจะทำไททันยักษ์
อุ้ยคำใช้เป็นสีม่วงแน่ๆนอน
เซฮายเล่นไหวไหมปวดนิ้วไหมมันใหญ่มาก โอ้ฟันไดโนเสาร์ยักษ์มาทำจากดินเบาเซฮายดูนี่ลองใส่เฮ้ยพอดีกับเซฮายเลย
ไม่ดูหรอก
นี่คือผลงานจากดินเบาของเราเฮ้ยมีลูกตาด้วยเหรอ เฮ้ยมันคือหน้า
HarpHi TV HarpHi TV
สวัสดีจ้าฮาพายโอ้โหวันนี้มีอะไรจ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร โอ้ยเดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์มากเลย
อย่าเพิ่ง เฮ้ย
box set ดินเบาโอ้โหสุดยอดมีครบทุกสี
ก็ดูด้วย
เขามีวิธีการทำมาให้ด้วยว่า
แล้วก็อยู่ข้างหลังด้วย
โอเคเดี๋ยวดูก่อนเขามีวิธีการทำโดราเอมอนสปันบอบตัวการ์ตูนเยอะแยะมากมายปิกาจู
ให้อยากเลย ให้มันตั้ง ให้มันตั้ง
โอ้โหมีวิธีการทำมาให้ดูด้วยอ๋อมีอุปกรณ์การทำมาให้ด้วยนะจ๊ะนี่ถุงอุปกรณ์การทำอยู่นี่เดี๋ยวค่อยมาดูกันเอาออกจากกล่อง
ตั้งให้มันสูงๆนะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
หมดยัง
อ๋อ เอาอันนี้ไว้ในกล่อง
เทอุปกรณ์การทำทั้งหมดในกล่องเขาให้อะไรเรามาบ้างมาดูกันทุกคน
อันนี้เอาไปทำตา อันนี้ฟัน
อ่ะเขาให้เม็ดโฟมมา
ไม่ใช่
อ๋อ ที่เราแล้วแม่
อันนี้มันคือ air balloon
เนี่ย
อ่ะเขาให้ googly eye หรือลูกตานี่นะเขาให้ลูกตาเรามาด้วยอ่ะให้แม่พิมพ์ผลไม้มา แล้วก็ให้แม่พิมพ์รูปสัตว์ต่างๆมาเรียบร้อย
มา
โอ้โหเยอะมากทุกคนดูดินเบาสารพัดสีอยู่ที่นี่ทั้งหมดโอ้โห
ออกมาทั้งหมดเลย
เยอะมาก
ไม่ต้องกลัวติด
นี่เป็นครั้งแรกที่ฮาร์ปกับไฮซื้อดินเบาแบบยกกล่องมาแบบนี้เยอะมากเลยทุกคนจำไม่
กี่บาท
จะให้ไปใช้คน
ได้แล้ว เวลาเราออกจากกล่องอะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยให้เรารีบปั้นมันก่อนมันจะเหนียวเหนียวเป็นน้ำๆนิดนึงอาเซฮายรีบปั้นมันก่อนให้มันเป็นก้อนๆก่อน อ่ะใช่
แล้วก็บีบให้มันเป็นแผ่นๆ
ใช่บีบ
เฮ้ยเพิ่ง
เฮ้ย
เอาทั้งหมดออกแล้วก็เอาเป็นกอง
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน
เอาเป็นกอง บีบเอาทั้งหมดแล้วก็เรียงเป็นสี สีเขียวสีนู่นนี่นั่น
โอเค หมดแล้วจ้า เอาออกจากกล่องหมดทุกสีแล้วเรามาดูกัน โอ้โห
เอามา
อันนี้ดินเบาทั้งหมดเลยนะนี่นะ เซฮายกับฮาร์ปกำลังชอบอันนี้เลย ดินเบาเขากำลังชอบเล่นดินเบาดู มันนุ่มแล้วมันไม่ติดมือนะเนี่ย มันก็สนุกไปอีกแบบซึ่งต่างกันกับสลามนะจ๊ะทุกคน อันนี้
แต่ว่าใช่
มันก็จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ติดมือ แล้วก็นุ่มอย่างนี้นะจ๊ะ แต่เวลาเล่นเสร็จเราจะต้องเก็บ อย่าให้โดนลมนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามันจะอะไร
มันจะแข็ง
มันจะแข็งนะจ๊ะ อย่าลืมเล่นเนี่ย
แบ่งแต่รวม
เหมือนแบ่งเลยอ่ะ เพราะว่านี่มันเป็นสีเหมือนของผู้หญิงเลย
เอาให้ เอาสีผู้ชายมาโอเคไหม
แต่เนี่ยเหมือนสีของผู้ชายเลยทั้งหมดเนี่ย เหมือนแบ่งกันแล้ว โอ
ผู้ชาย
้
ผู้ชาย
หึ
แบ่งสี เอาแค่สีที่ไม่แข็ง
พี่ฮับจะนวดดินเบา ตอนนี้เอาทุกสีมาผสมกัน
ผสมสีเลย ผสมสีดีกว่า
อุ๊ย สวย เฮ้ย
ยังไม่ได้ผสมเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ผสม
เฮ้ย เซฮายก็ผสมเหรอ ตอนนี้เซฮายเอาทุกสี <laughs> เซฮายมันใหญ่กว่ามือเซฮายนวดไหวหรือเปล่า โอ้ไม่ไหว เซฮายนวดไม่ไหว ระวังนิ้วนะ ระวังนิ้วหักนะ โอ้โห นวดไหวไหม
เหมือนเรนโบว์ของเจ๊ไฮ
ของเซฮายจะเป็นสีเหมือนผู้หญิงนิดนึง โอ้ ดินเบายักษ์จ้า มา โอ้ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ตอนนี้ผสมทุกสีเข้าด้วยกันแล้วนะจ๊ะเอามาดูของพี่ฮาบ้าง ของพี่ฮาจะเป็น
โอ้โห อันนี้มันสว่างมาก
ฮะ ของพี่ฮาร์ปจะออกสีเหมือนผู้ชายมากๆเลย เพราะว่ามีสีดำมีสีเขียว ของพี่ฮาร์ปจะดูเหมือนของผู้ชายมาก โอ้ยยืดแข่งกันเลย <laughs> ไฮเดี๋ยว เฮ้ย ไฮทำเป็นถุงมือเลยเหรอ
เอาติด แน่
ติดมือนะเซฮายพี่หาบอก
ไม่ใช่
ทุกคนดินเบายักษ์จ้า
โอ้ดูความสะอาดดี
ขนาดไทย
ช่วยกันเซฮายให้พี่ฮาร์ปช่วยดึงได้นะถ้าเซฮายดึงไม่ไหว ตอนนี้ดินเบาของพี่ฮาร์ปกลายเป็นสีเขียวไปเลยทุกคน เพราะว่าสีเขียวมันเยอะ แล้วก็มีสีดำมาผสม
เชื่อไหมของไฮก็จะกลายเป็นสีเขียว
โอ้โหเหมือนสีทหารเลย มาดูของเซฮายบ้างเป็นหรือยังเป็นหรือยัง
นี้ใครจะเอาน้ำไม่เอา
ทำเซฮายทำคัพเค้กยักษ์ก็ได้นะ เซฮายทำคัพเค้กยักษ์ก็ได้นะ
ไม่เอา
อาจจะทำตัวละคร
อู้เซฮายไหวไหมปวดแขนหรือเปล่า
แม่อาจจะทำไททันยักษ์
อุ้ยของฮาร์ปกลายเป็นสีเดียวไปเลยอะ ทุกคนมาดูอ่ะขอดูใกล้ๆหน่อยทุกคนดูนี่ดินเบาทุกสีทั้งหมดที่ฮาร์ปเอามารวมกันมันกลายเป็นสีเขียว
โอ้ยดูนี่
มันกลายเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยอะ
เอาไว้
อ่ะตอนนี้เซฮายดึงไม่ไหวให้พี่ฮาร์ปดึงช่วย <laughs> เฮ้ยของเซฮายสีสวยมากทุกคนนะขอดูนิดนึงเซฮายทุกคนดูนี่ ของเซฮายกำลังตอนนี้ของเซฮายกำลังนวดให้มันเข้ากัน
แป๊บเราจะเก็บไงอ่ะ
ตอนนี้แม่คิดว่าของเซฮายก็น่าจะ ไม่ใช่สีสดใสเหมือนผู้หญิงละเริ่มจะเป็นทางสีเขียวสีม่วง
น้องสีม่วงก็สีผู้หญิงนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เขาจะเป็นสีม่วงแน่ๆ
โอ้โห
รู้คำใช้เป็นสีม่วงแน่ๆนอน
เซฮายเล่นไหวไหมปวดนิ้วไหมมันใหญ่มาก โอ้โหเป็นดินเบาที่เราซื้อเยอะที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังสร้างหุ่นยนต์ทหารหุ่นยนต์ทหารทำจากดินเบายักษ์
มัวมันเป็นไททัน
เหมือนหุ่นยนต์ทหารอยู่นะ
ไททันคอยาว
เอาล้ม
ไททันคอยาวมันคอยาวทำไมรู้ไหม ไม่ใช่ดิมันจะเป็นไททันยืดหัวมันจะยืดยืดรอบนี้เลย แต่ก่อนแรกมันต้องมีการแบบ
มันยืนไม่ได้ไง
มันต้องมีอะไรข้างล่างกันให้มันไม่ล้ม แบบนี้
โอ้ไททันทำไมเหมือนนัก อ่าฮะ ทำองุ่น
ข้างบนนี้มันก็ต้องต่อกันด้วย
มันคืออะไรนะตัวนี้
ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้กำลังเป็นสัตว์ประหลาดดินเบา
ผู้สร้างก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
สัตว์ประหลาดยักษ์ที่ทำจากดินเบา เอา googly eye มาติดคันนี้เอา googly eye มาติด
ไม่
เหมือนเลย
มีทางไม่
นี่ขายักษ์ของมันนี่ตูดมาดูไม่เชื่อมาดูข้างหลังเนี่ยเหมือนตูดเลย
อ่ะน่าจะทำปากยักษ์ดีกว่า
ทำฟันยักษ์เหรอ มาแล้วมาแล้ว ภูเขาไฟกำลังเริ่มแล้ว
พูดเข้าไปเลย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ นี่คือฟันใช่ไหมฟันของไดโนเสาร์
จากไหน
มันไม่ใช่ไดโนเสาร์
ใช่ พี่ฮาร์ปกำลังทำฟันไดโนเสาร์
มั่ว
ใช่มั่ว เนี่ยเอานี้ออกยังไงเนี่ย
ลิ้นเหรออันนี้ลิ้นเหรอ โอ้โห ตอนนี้พี่ฮาร์ปกำลังทำฟันของไดโนเสาร์
มั่ว
ฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10อันแยกกันประมาณ5
แยกทำไมอ่ะ โอหมอฟันมาแล้ว โอ้ ฟันไดโนเสาร์ยักษ์มาทำจากดินเบา กลายเป็นขนม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเพโดที่ทำฟันเลยขอดูหน่อย
เรื่อง
มาเอาเซฮายดูนี่ลองใส่ เฮ้ยพอดีกับเซฮายเลย
ไม่ดูหรอก
<laughs> ทุกคนดูฟัน พี่ฮาร์ปทำฟันไดโนเสาร์
เลโบแพน บานบอบเลโบแพน นั่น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 
ต้องอย่า
ก่อนทำสี่เหลี่ยมอ่ะ โอ๊ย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  ทำโดเรมอนดีกว่า ทำวง โอ๊ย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  ทำลูกกระตา ทำโดเรมอน ปิดปิด
มายัง หัวโดเรมอนมายัง
ยัง
ปีศาจปากลูกกระตา
ทำ เอ๊ะโอ๊ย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 ทำสปันบอกดีกว่า
โอ้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ขอสีเขียวนิดเดียว
เมือง เอเลี่ยน
ไม่ใช่
นี่มันเป็นปาก โอ้โห
ดูโดเรมอน
อ่ะพับฟัน ได้เวลาพับฟันยักษ์
เอาไม่ได้
ได้
ขอถอดอันนี้ก่อน
หื
มันต้องถอดฟันสองข้างเนี้ย อันนี้ไม่ต้องถอดอันนี้ถอด
โอ้โห
ทีนี้ต้องแค่ต้องทำตัวปีศาจ
ทำหน้าเลยไหม ใหญ่กว่าเดิม อันนี้คือปากใหญ่กว่าเดิมอีกเมื่อกี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้
ขอสีเขียวหน่อย
ขอยืมอันนี้
<laughs> โอ้โห นี่คือผลงานจากดินเบาของเรา เฮ้ยมีลูกตาด้วยเหรอ
ใช
เฮ้ยมันคือหน้าอะไรสักอย่าง
่
หน้าอะไรพี่ฮับ
ไม่รู้
หน้าเอเลี่ยน
เอาไม่ใช่เอเลี่ยนปีศาจ
เหมือนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่าง
ปีศาจ
ลิ้น พี่ฮับ โอ้โห นี่คือผลงานของพี่ฮับแล้วทุกคนที่ทำจากดินเบา คือหน้าปีศาจที่มีฟันยักษ์ลิ้นยาวๆ แล้วก็เป็นตาปีศาจแบบนี้ โอ้โห นี่ผลงานจากดินเบาของเราครั้งแรก
นี่
อะไรอ่ะ
อันนี้มาเสียบ ทำไมมันไม่ล้ม จะทำคอต่อ
โอเค เดี๋ยวเราตั้งไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเช้ามันจะแข็งยังไง โอ้ มันน่ารักมาก เหมือนตัวปีศาจน้อย ทุกคนดูผลงานของเซฮายก็ไม่ใช่ย่อย แข่งกับพี่ฮาร์ปได้เลยเฮ้ยฮาร์ปไม่รู้แล้วเหมือนเต่าทะเล
เต่าทะเลแต่มีหัวอยู่ข้างบน
เฮ้ยทุกคนเหมือนเต่าทะเลไหมหรือนินจาอะไรนะการ์ตูนน่ะ
ไม่เหมือนอะไรเลย
นินจาโทโด้
มีแต่เต่าก็ไม่เหมือน
ทุกคน น่ารัก ถ้ามองอีกถ้ามองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนลูกไดโนเสาร์อยู่นะ
มันกัดได้นะ
เหมือนดราก้อนเล็กอะตัวเล็กๆอะ
มันกัดได้ด้วย
ทุกคนมันเหมือนนินจาโทโด้เพราะอะไรรู้ไหมฮาร์
มันกัดได้
ปรู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงบอกเหมือนนินจาโทโด้ดูนี่
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วขาเป็นสีเขียวเห็นไหม เหมือนนินจาโทโด้ที่ใส่หน้ากากอะ
มันกัดคน
โอ้
ได้
โหผลงานของทั้งสองคนนี้ไม่เบาเลยวันนี้
แล้วกำลังแม่ดู
แต่ของเซไฮดินเบามันเหลือเยอะมากเลยนะเซไฮทำแค่ตัวเล็กๆแค่นั้นหรอ
ไม่เธอจะทำพ่อกับแม่อยู่นะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ทำบ้านนั้นด้วย
อ่ะ ฉันต้องทำให้หมดเนี่ยก้อนเนี้ยของพี่ฮาร์ปเขาหมดแล้วนะของพี่ฮาร์ปเขาเหลือแค่นี้เองนี่
นายกำลังจะทำอีกอยู่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานของพี่ฮาร์ปที่เราจะทิ้งไว้ให้มันแข็งตอนเช้าเลยนะจ๊ะ
ท่านมันมีที่เกาะอยู่ตรงนี้นะสามารถควบคุมได้
ใช่ไงเราทำไงได้ไหม
เพิ่งวางไว้ตรงนี้ได้ไหม
<laughs> ได้แพนซอมบี้ โอ้โห มันเหมือนแพน vs ซอมบี้เลยทุกคนดู
แม่มันก็ยังนะ
โอ้โห <laughs> ใหญ่มาก เหนื่อยมาก ยืดแต่ละทีเหนื่อยมากดินเบาเยอะมาก
ขนาดมันสร้างยาก
มีหมวกด้วย หมวกมันก็มีเอาหมวก ขับรถไฟดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว
มาดูผลงานของเซฮายเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนดู นี
ยัง่ต้องสร้างรถไฟกลับบ้านคันนั้นด้วย
โอเค ไวไหม โอ้ มอนเตอร์ล้ม ใส่กล่องไว้
นี่คือเก้าอี้มัน
อืม
รถไฟคันมัน
โหใหญ่มากเหมือนงูยักษ์
นี่คืองู นี่คือรถไฟงูคันมัน เอ๊ะหัวงูหลุด
เราจะเอาไปเก็บที่ไหนวางไว้ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะมาดูกันว่ามันแข็งไหมนะทุกคน
แต่ว่าฉันไม่อยากทำให้มันแข็ง
โอเคของเซฮายเก็บก็ได้ของเซฮายไม่ต้องทำให้มันแข็ง เดี๋ยวของเซฮายเก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิมมันจะได้นุ่มๆมันจะได้เล่นได้วันหลังอีกโอเคไหมจ๊ะ
ถ้านะคะมีเวลานะจะ ถ้านะคะยัง ถ้าไฮเอานิดนึงให้นะคะนะจะทำกระถาง
อ๋อกระถางให้แพน vs ซอมบี้
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูทุกคน
เก้า
Good morning จ้าตื่นนอนแล้วตื่นนอนแล้ว
ไม่แข็งอ่ะ
เดี๋ยวแข็งไหม
ไม่
ไม่แข็งหรอ
น่าจะทำพัง
นี่ เราเอาผึ่งเอาตากอากาศไว้หนึ่งคืนตอนที่เรานอนหลับนะทุกคน มันไม่แข็งเลยมันนุ่มเหมือนเดิมทุกคนดูทำไมถึงบอกมันนุ่มเหมือนเดิมดูดิ มันเป็นดินเบาที่พิเศษอยู่นะมันไม่แข็งเลยจ้า ตอนนี้พี่อาร์ตจะพังมาเลยเหรอ เพราะว่ามันไม่แข็งใช่ไหมเสียดายนะมันสวยอยู่นะ เอาพังเลยโอเคโอเคของเซฮายเขาไม่ได้พังของเซฮายเขาสร้างบ้านในกล่อง เขาสร้างอะไรนะ เนี่ยทุกคนเขาจินตนาการบ้านในกล่องอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเวลาเขาไปโรงเรียนหรือไม่เล่นเขาก็จะปิดฝาแบบนี้แล้วดินเบามันจะไม่แข็งเลยเพราะว่ามันอยู่ในกล่องไงทุกคนนี่ของเธอก็สามารถเล่นได้ตลอดไปเลยถ้าเธอปิดฝาไว้นะแต่ว่าห้ามมีวันไหนที่ลืมปิดฝาแล้วไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวมันพังเลยนะจ๊ะ <laughs> เอามาดูของเราก่อนเอาพัง
มันจะมีบอลอันนึงอยู่ในนี้
ถ้าพังเราก็ให้น้องเลยก็ได้ถ้าไม่เล่น
มันไม่
น้องจะไปทำเมืองต่อเอาไปทำบ้านต่อ
มันจะต้องมันมีบอลอยู่ข้างใน
หืมหรอ
มีบอล
โอ้โหเซฮายได้เม็ดโฟมละเซฮายได้ทั้งหมด
แข็งมากเลย
<laughs> โอเคทุกคนงั้นเราจะไปอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ
บาย
ง่วงนอน
เอานะจะลองอย่างหนึ่ง
ของเซฮายง่วงนอน
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ